สวัสดีครับ เรามาดูโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาการรับภาระในแนวแกนนะครับของแท่งวัตถุ โครงสร้างของโปรแกรมก็จะเหมือนกับกรณีของสปริง ก็คือส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลนำเข้านะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับบรรทัดที่ หนึ่ง ถึงบรรทัดที่ สิบเจ็ด นะครับ โดยที่เราแก้ไขอะไรครับ เราแก้ไขบรรทัดที่ ห้า แล้วก็บรรทัดที่ หก นะครับ ตรงนี้ก็คือจำนวน node กับจำนวน element นะครับ แล้วก็มีอะไรครับ มีการเตรียมตัวแปรต่างๆนะครับ การจอง array นะครับ ตรงนี้ก็คือมีอะไรครับจำนวน node เท่ากับจำนวนสมการนะครับ เหตุผลก็คือตอนนี้ในหนึ่ง node ของเราเนี่ยมันจะมีแค่หนึ่งสมการนะครับ ก็คือสมการสมดุลในแนวแกน x อ่าเราเรียกแกน x แล้วกันนะครับ มันมันเป็นแค่หนึ่งแกนนะครับ ก็มีแค่สมการสมดุลแค่สมการเดียว เพราะฉะนั้นจำนวนสมการก็จะเท่ากับจำนวน node ไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นมีอะไรอีกครับ เราก็มีการเตรียมเมทริกซ์ K เตรียมเวกเตอร์ B นะครับ ซึ่งเราใช้ระบบทำเป็น สอง เท่านะครับ ก็คือตรงนี้ สอง เอ็น เห็นไหมครับ สอง เอ็น ทำเป็น สอง เท่าก็คือผมจะย้ายทุกอย่างไปไว้ทางด้านซ้ายมือของสมการนะครับ แล้วก็นำนำเงื่อนไขขอบนะครับ การการกำหนดค่าของระยะเคลื่อนตัว แล้วก็แรงกระทำจากภายนอก เอาไปใส่รวมเป็นสมการเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรครับ แล้วก็มีเรื่องของ displacement นะครับ ระยะเคลื่อน แล้วก็มีแรงกระทำจากภายนอก ผมก็จองเวกเตอร์ให้มัน ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า initialize หรือ initial guess ก็ได้ แต่ว่าความหมายมันต่างกันนิดนึงนะครับ initialize นี่เหมือนกับจองจองที่ให้มันนะครับ แล้วเราก็ใส่เลขศูนย์มั่งเลขหนึ่งมั่งอะไรแล้วแต่ แต่ initial guess เนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นค่าเดาเริ่มต้นในการคำนวณ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ตอนที่ผมไปเรียกใช้ precondition conjugate gradient เนี่ย เดี๋ยวผมเซตให้มันเป็น หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ คือคือมันเรียก initial guess ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ไปใช้ศูนย์อะศูนย์ตรงนี้มันไม่ได้ไปใช้จริง ๆ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตัวสมการของของ element น่ะนะครับ ก็คือมี matrix K นะครับ ซึ่งตรงนี้มีขนาดเป็นสองคูณสองนะครับ แล้วก็ตัวเวกเตอร์ F นะครับ แรงภายในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ที่มีสมาชิก สอง ตัว แต่จำนวนของเวกเตอร์เนี่ยมีเท่ากับจำนวน element นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันมี for i in range อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือไอไอเวกเตอร์ที่มีสมาชิก สอง ตัวเนี่ยจะมีจำนวนเท่ากับจำนวน element